สบายดีอ้ายน้องที่เคารพฮักทุกทุกคนทุกทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ใกล้แล้วก็อยู่ไกลบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนาะเพื่อนๆจ้ามื้อนี้โบไปได้หอยครางมาเนาะเพื่อนๆหอยครางเด้อบ่แม่นหอยแครงเด้อเพื่อนๆเด้อหอยครางนี่ประมาณได้ประมาณห้าโลเนาะห้าโลปลายเลยนี่นะตัวบักใหญ่ๆท่านผู้ชมเด้อแตะกะฮุบปับฮุบปับเลยเห็นบ่แตะกับฮุบปับฮุบปับเลยท่านผู้ชมเอ้ยยังสดๆใหม่ๆบุกสิมานไลฟ์สดคือเก้าเนาะท่านผู้ชมเนาะเห็นบ่แตะฮุบปับฮุบปับเลยอย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมตอนโบไลฟ์สดโบกินเด้อว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดเด้อท่านผู้ชมเด้อเห็นบ่บักใหญ่ๆท่านผู้ชมเอ้ยคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของโบเด้อเพื่อนๆเด้อแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมคืนนี้ไปติดตามรับชมไลฟ์สดตอนโบกินว่าสิแซ่บส่ำใดโบฮักเพื่อนๆเมิดทุกคนเด้อเพื่อนๆเด้อบ๊ายบาย